ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์ส Excel สำหรับฝ่ายบัญชีการเงิน ครับ สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคอร์สนี้สอนอะไร แน่นอนครับ ผมก็จะแชร์ประสบการณ์ไอเดียจากคำถามผู้เข้าอบรมฝ่ายบัญชีการเงินครับ ผมจะแนะวิธีการเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เอาไปประยุกต์ใช้งานกับฝ่ายบัญชีการเงินได้ ไฮไลท์ก็คือครับ เรื่องพวกนี้ใช้บ่อยที่สุดถูกต้องไหมครับ ฝ่ายการเงินบัญชีเล่นกับตัวเลขเยอะ เพราะนั้นผมก็จะมี trick นะครับ พาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการหาผลรวม Excel สิบ วิธี ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเรียบร้อยครับ เรื่องราวของตัวเลขสรุปอะไรต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ ทุกคนสามารถไปต่อยอดได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ if อะไรก็ตามเห็นไหมครับ เยอะแยะเลยครับทุกคนครับ เอาละสั้นๆครับทุกคนครับ ผมก็อาจจะโชว์ไฮไลท์ให้เราดูสักหนึ่งเวิร์กช็อปครับว่าเราเรียนจบคอร์สนี้ไปแล้ว เราจะได้รับอะไรครับ ทุกคนไปดูครับ ฝ่ายบัญชีการเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ Excel กันเยอะใช่ไหมครับ แล้ว balance sheet แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะมีต้นแบบโดนบังคับมาจากอะไรครับ ข้างบน คราวนี้ผมจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับมาทำอะไรครับ balance sheet แล้วแต่จะเรียกครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกันไม่มี standard ตายตัวครับ เห็นไหมครับ หลังจากเรียนไปแล้วเราก็สามารถเขียนสูตรได้ฮะ แต่ผมก็จะบอกวิธีการเขียนสูตรตั้งแต่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ สังเกตไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ เอาละเดี๋ยวผมจะ sample ให้ดูครับ หรือแม้กระทั่งเราเอาไปใช้งานกับพวกเดบิตเครดิต หรือเราจะบอกว่าอะไรครับ แล้วแต่เราครับ ยกตัวอย่างครับ สมมุติว่าการกรอกข้อมูลของเราตัวทีครับ อาจจะใส่เป็นเลขศูนย์ใช่ไหมครับ ช่องต่อไปเราต้องการไปหยิบเลขสิบมาใช่ไหมครับ แต่ขี้เกียจหยิบด้วยมือ เราก็จะเอาสิ่งที่เราเรียนนี่แหละครับ ทุกคนครับ ไปเขียนสูตรครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเขียนอย่างไรก็ได้ เพราะเราเข้าใจแล้วครับ ทุกคนครับ เราก็จะหยิบลงมา แล้วที่เหลือคืออะไรครับ อ่า เราก็ว่ากันไปทุกคนเห็นไหมฮะ ผมก็ double click ปุ๊บ ฮ่า เห็นไหมครับ การเก็บข้อมูลแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ฝ่ายบัญชีส่วนใหญ่ก็เล่นเยอะ แล้วไอ้ความรู้ทุกคนก็สามารถเอามา adopt adapt ได้ หรือแล้วแล้วแต่เราจะตั้งเงื่อนไขครับทุกคนครับ เช่นยกตัวอย่างนี่ อ่า เดี๋ยวสังเกตดูครับ ทุกคนคิดว่าผมทำอะไรอยู่ครับ ค่อยๆดูครับ เอาละ แล้วแต่เงื่อนไขเพราะอะไรครับ เวลาที่เราทำงานจริงๆเนี่ยประเด็นหลักก็คือเรื่องของเงื่อนไข เพราะนั้นในข้อนี้พอเราเรียนเสร็จปุ๊บ ฝ่ายบัญชีการเงินก็ไป adopt adapt ได้เลยครับ นี่ลอกเลียนแบบผมได้เลยครับทุกคนครับ ผมลอง double click ดูครับ นี่นี่คือ sample highlight ครับทุกคนครับ ส่วนที่เหลือในคอร์สนี้ผมจะเรียบเรียงไว้เป็นเวิร์กช็อปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อให้ทุกคนสะดวกในการเรียนรู้และก็เอาไปต่อยอดได้ทันทีครับทุกคนครับ เอาละคอร์สนี้ต้องมีพื้นฐานเลยครับ แน่นอนครับใช้ Excel เป็นมาบ้างบวกลบคูณหารก็ถือว่าเรียนรู้ได้ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากงานเดิมๆที่เราทำนั่นเองครับทุกคนครับ ตอกเสาเข็มแล้วก็ไปต่อยอดได้ชัวร์นะครับ เจอกันในคอร์สนี้ครับทุกคนครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม